สวัสดีค่ะ คุณขากลับมาพบกับดิฉันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้ที่ทุกคนรอคอยกับการสร้างบริษัทนะคะ ก็หายหน้าหายตาไปหลายวันนะคะ เช็ควันนะคะ วันนี้คือวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ดิฉันอ่าไปเข้าค่ายมาวันที่ อ่า คือตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ยาวมาใช่ไหม แล้วเมื่อวานก็ลงคลิปยี่สิบสองไป เออ อะไรอย่างเงี้ย แบบเจ็ด แปด เก้า ก็ไม่อยู่เสียงหายวันที่สิบ พอวันที่สิบเอ็ด เสียงมาเฉยเลย เป็นคนร่างกายแข็งแรงมาก เสียงกลับมาแล้ว แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ยังไม่สามารถพูดเสียงสูงๆได้ แบบ อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่สามารถพูดได้นะคะ ก็ <coughs> เจ็บคอ ป่วยเจ็บคออะไรนะวะ เออ สงสัยพูดบ่อยเกินไป ปิดก่อนเดี๋ยวรู้ว่าคุยอะไรกันนะ คุยกับรุ่นน้องอยู่นะจ๊ะ อ่ะ ก็โอ้ยหลายๆคนตกใจ อุ๊ยตายแล้วพี่ค่ะ มีโกถึง เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด โกเลยทีเดียวเชียว พี่ไปปล้นธนาคารมาหรือเปล่า เปล่าลูก พี่เติมเงินไป ห้าร้อย บาทนะคะ วันนี้บอกแล้วค่ะว่าสัญญากันแล้วว่า ถ้ากลับมาจากค่ายเมื่อไหร่จะทำการสร้างบริษัทนะคะ ก็รีวิวเกี่ยวกับบริษัทให้ดูแม้จะรีวิวได้ไม่ครบก็ตาม แต่ก็จะพยายามทำให้ได้มากที่สุดนะ บริษัทเป็นแบบระบบใหญ่ก็คลิปนี้อาจจะนานไม่นิดนึงอะโคตรอาจจะโคตรนานเลยก็ได้อาจจะเป็นชั่วโมง หรือจะสองชั่วโมง แต่ถ้าสองชั่วโมงนี้ก็นานเกินไปหรือเปล่าชั่วโมงกว่าๆก็เหลือแหล่แล้วละมั้งอ่ะมาเริ่มกันเลยนะจ๊ะอันดับแรกแน่นอนแม้ว่าถ้าจะอยู่ส่วนไหนของ City U ทุกส่วนของมุมโลกก็ตามปากเริ่มพันกันอีกแล้วให้ทุกท่านนะคะ ไปที่นี่ค่ะ company ค่ะ บริษัทจดทะเบียนบริษัทสมัครงานเข้าไปเลย แน่นอนค่ะคนว่างค่ะเนื่องจากตอนนี้ห้าทุ่มกว่านะคะตอนแรกจะตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งแล้วแต่ว่าคุยกับเพื่อนเพลินนะคะชาวแมปวาร์ปมานะคะแน่นอนค่ะมีน้องอ้ำกับน้องอ้อนนะคะสำหรับคนที่อยากสมัครงานเป็นพนักงานก็มาคุยกับน้องอ้อนนะคะ เดินชมสมัครพนักงานบริษัทได้นะคะ นี่ค่ะกดที่ดูค่ะ พูดคุยสมัครงานหรือไปบริษัทนะคะ กดคลิกสมัครงานปุ๊บอยากสมัครงานบริษัทไหนก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ ก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ส่วนไปบริษัทนะคะ อยากเข้าบริษัทไหนก็ไปเลยค่ะ แต่ก็หลายๆบริษัทสมัยนี้นะคะ ก็เริ่มมีการแบบป้องกันนะคะ คลิกเข้าไปก็จะโดนเด้งออกมาทุกที เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นแล้วค่ะ นี่ค่ะคลิกกับน้องอ้ำเลยค่ะ มีจดทะเบียนตั้งบริษัท จดทะเบียนเลิกกิจการ อย่าไปสนใจค่ะ มีคำแนะนำดูคำแนะนำก่อนนะคะ อ๋อ มาติดต่อเรื่องงานเหรอคะ คุณต้องการอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค อย่างนี้นะคะ มีใบอย่างนี้นะคะ โอเค เปิดบริษัทได้เลย ขอบคุณมากค่ะ อะไรวะ ง่ายจัง อ่ะ ซื้อใบจดทะเบียนบริษัท ถามว่าเสียดายไหม โคตรเสียดายเลยค่ะ ใบอนุญาตการจัดตั้งบริษัท สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เขาลดมาให้ตั้งหนึ่งโก ถ้า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มันคือ สามร้อย บาทนี่แหละ เขาลดให้บาทนึงก็เหมือนดูถูก จริงๆก็แพงอยู่ดีนะ อ่ะ โอเค ซื้อ ใช่ ซื้อ โอ้ย สองร้อยเก้าสิบเก้า มันบาดจิตใจตอนกดจาก เจ็ดร้อยหรือ สี่ร้อย กว่าน้ำตาจะไหล อ่ะค่ะ พอเสร็จปุ๊บ ก็นี่ค่ะ จดทะเบียนตั้งบริษัทนะคะ มีอะไรบ้างเนี่ย มีชื่อบร ษัท รายรับยังไม่มีประกาศจากบริษัทโบนัสก็ยังพิมพ์ไม่ได้ มีชื่อบริษัทประกาศจากบริษัท อ่า ขอตั้งชื่อบริษัทแป๊บนึงได้ไหมอ่ะไม่ได้คิดมาก่อนเลยอ่ะ เนาะเดี๋ยววาร์ปเดี๋ยววาร์ปไปให้ตอนคิดชื่อบริษัทเสร็จเลยละกันเนาะโอเคนะจุ๊บๆค่ะกลับมาแล้วค่ะไม่รู้ใช้เวลาไปกี่นาทีนะคะก็ อ่าชื่อบริษัทนะคะตั้งได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ชื่อบริษัทตั้งได้สิบสองตัวนะคะไปตั้งมาแวบๆนะคะก็เลยตั้งเป็นนี่ค่ะบริษัทอ่าเดี๋ยวนะคะ ภาษาไทยพิมพ์ได้นะคะแต่เราต้องเป็นภาษาอังกฤษค่ะให้มัน worldwide นิดนะคะ อ่าเสร็จแล้วค่ะ บริษัท Madness Drug นะคะอ้างง Madness คืออะไร Madness แปลว่าพวกโรคจิตนะคะ Drug คือยาบ้านะคะคือโรงงานผลิตยาบ้านั่นเองนะคะบริษัทของดิฉันประกาศจากบริษัทนะคะ อ่า ใช้คำว่าอะไรดีเอ่ย รับเฉพาะคน ผ่าน เกณฑ์ในแฟนเพจแล้ว เท่านั้น ใส่หัวใจไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้อง อ้าวไม่ได้อีก จุ๊บจุ๊บ x x x อ่ะ x x x คือจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะคะ โอเคเสร็จแล้วค่ะโบนัสคลิกไม่ได้เงินคลิกไม่ได้รายรับรายจ่ายสุทธิอ่ะกด create ค่ะคุณต้องการสร้างบริษัทไหมแน่นอนว่าเปลี่ยนไม่ได้แล้ว <coughs> กด yes ไปเลย มีบริษัทแล้วค่ะ อ่ะพอมีบริษัท company ตรงนี้ค่ะบริษัท คลิกปุ๊บโหลดไปหน้าบริษัทเลยนี่คือบริษัทดิฉันมีหนึ่งชั้นเท่านั้น หลายๆคนแม่งมีสิบกว่าชั้นน้ำตาจะไหลอ่ะกด add room นะคะถ้าจะเพิ่มชั้นต้องเสียถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโกเลยทีเดียวเชียวโอ้โห ถ้ามีสามชั้นนี่เสียหมดตัวเลยนะเนี่ย อ่ะช่างมันก่อนมาดูอย่างอื่นก่อนนะคะอ่ะกดคลิกที่ company บริษัทอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อดูรายละเอียดนะคะ จำนวนสมาชิกอ่าบริษัทหนึ่งมีได้ทั้งหมดสิบห้าคน รู้สึกว่าจะเพิ่มได้หรือเปล่าอ่าสามารถเปลี่ยนชื่อบริษัทได้นี่ค่ะกด edit จากเปลี่ยนบริษัทมีเงินทุนรายรับสุทธิ หนึ่งหมื่น บาทอย่างนี้อย่างนี้กดปุ่มนี้เพื่อประกาศรับสมัครงาน ต้องการประกาศรับสมัครพนักงานเพิ่มหรือไม่ no ค่ะยังไม่ต้องค่ะ personal ค่ะนี่ค่ะดันนะคะคือ ซี อี โอ นะคะไม่สามารถไล่ตัวเองออกได้นะคะมี general นะคะ supervisor แล้วก็ employee นะคะ <coughs> เรียงไปแล้วก็มีอีเมลส่งเข้ามายังไม่มีใครส่งนะคะเพราะดิฉันเพิ่งสร้างแน่นอนค่ะ work คืองานนะคะยังไม่มีการทำงานอะไรทั้งสิ้นนะคะ storage นะคะคือที่เก็บของนะคะ มีอะไรไหมก็ไม่มีอีกตามเคยนะคะแน่นอนว่าเพิ่งสร้างค่ะ edit room นี่ค่ะ ไม่มีอะไรเลย เหมือนกันนะคะ ใสๆค่ะ แน่นอนต้องไปซื้อก่อนนะคะ ข้อควรระวังนะคะสำหรับคนที่ก่อตั้งบริษัทนะคะ บางคนตั้งบริษัทปุ๊บเสียสามร้อยไปแล้ว เสียไปแล้วสามร้อยบาทนะคะ แล้วก็ตั้งบริษัทมาไว้เล่นๆไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะไม่รู้ว่าพอสร้างมาแล้ว นี่ค่ะ กดก่อนเลยแล้วกดซื้อของต้องใช้เงินโกซื้อนะคะ และราคาไม่ใช่ขี้ๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เครื่องเครื่องหนึ่งหนึ่งร้อยสิบเก้าโกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แน่นอนว่า ดิฉันต้องเสียเงินอย่างล้นหลามแน่นอน ก็ โอ้โห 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 อ่ะ คำนวณนะคะ สี่ชิ้นนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ อ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคูณสี่ไปค่ะ โอ้โห หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า มีอีกสี่ชิ้นนะคะ เปลี่ยนจากคูณสี่เป็นคูณแปดเลยค่ะ เก้า แปด เจ็ด สิบสอง นะคะ แปด สี่ สาม หก สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ สี่ สอง สี่ สาม สี่สิบสาม แปด เก้า สิบ อ่ะ การที่ดิฉันจะได้เครื่องสองดาวมาเนี่ย นะ ดิฉันต้องเติมเงินอีกประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง บาท มาดูเครื่องหนึ่งดาวกันค่ะ บางคนเห็นมีตั้งหลายเครื่อง อ่ะ หนึ่งหนึ่งเก้า คูณแปดเหมือนกัน เก้า แปด เจ็ด สิบสอง สิบห้า ใส่ห้า ทนหนึ่ง แปด เก้า เก้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ เอาหนึ่ง สอง สาม สอง บวกกับเก้า ห้า สอง ดิฉันต้องเติมเงินอีกประมาณ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท ดิฉันถึงจะมีเครื่องได้ทั้งหมด และการที่ดิฉันมีเครื่องได้ทั้งหมดแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าดิฉันจะสามารถวางได้ทั้งหมด เพราะมันแคบมาก ดิฉันก็ต้องเพิ่มชั้นอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็บวกไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีสามชั้นก็บวกไปเลยค่ะอีกสามร้อย ก็จะเป็นสองร้อย โอ้โห ประมาณ สองพันห้าร้อย ค่ะ มีสองชั้นนี่ โอ้โห ตาอุตายน้ำตาจะไหลเลยอะ คิดถูกคิดผิดวะเนี่ย เออ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ อ่ะ มาดูอย่างอื่นกัน โอ้โห โอ้โห อือหือ โอ้โห มีแค่พวกเนี้ยค่ะ ที่แบบ เสียราคาย่อมเยาดีเหลือเกิน นะ แต่เงินก็เหลือแสนกว่า ก็ต้องใช้สอยประหยัดนิดนึงแหละ น้ำตาไหลเลยอะ แพงมากเลยอะ โอ้โห นี่แค่เฟอร์นิเจอร์นะเนี่ย คนสร้างบริษัทก็คิดนอกคิดในให้ดีนะคะ ก็ ตอนนี้ดิฉันก็ คือ โอ้ตายแล้วน้ำตาจะไหล คือบริษัทอะ คนมีบริษัทอะ เงินมันต้องหนาจริงๆอะเนี่ย อันนี้คือพลาด ดิฉันพลาดเลย บอกเลยว่าใครที่จะสร้างบริษัทหยุดความคิดเลยค่ะ ไม่ต้องสร้าง ไปขออยู่ร่วมกับเขา เชื่อดิฉัน ดิฉันหลงผิดมาแล้ว แต่ถ้าดิฉันเดินมาในทางนี้แล้ว ดิฉันต้องพัฒนาต่อไป เงินโกมีแค่นี้ ซื้อได้ประมาณ คำนวณหนึ่งนะคะ เอา หนึ่งร้อยสิบเก้าคูณสามเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สาม สี่ ห้า ดิฉันซื้อไอ้เครื่องเนี้ยได้ประมาณสามเครื่อง และดิฉันจะซื้อเครื่องอะไรล่ะ อ่า งงเลยคราวนี้ สตัน เอาเป็นว่า คำนวณคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ ใครจะประกาศบริษัทกด edit เปลี่ยนนะคะ ต้องการเปลี่ยนข้อความกดถูกก็กด edit อ่ะ เปลี่ยนนี่ กดชื่อบริษัท edit ไปนะคะ personal อยากชวนใครก็นี่ค่ะ ประกาศรับไปค่ะ เดี๋ยวก็มีคนรับเองนะคะ กด work งานไม่มีคนมาสมัครงานก็ไม่มี นี่คือเฟอร์นิเจอร์นะคะ แต่ยังไม่มีอะไรเลย เพราะอะไรคะ เพราะยังไม่ได้ซื้อนะคะ อย่างรวดเร็วเลยนะคะ ตอนแรกเหมือนคลิปจะมีชั่วโมงกว่า แต่ดิฉันว่ามีไม่ถึงชั่วโมงนี่แหละดีแล้วค่ะ ลากของมาขายก็ไม่รู้จะขายอะไรนะคะ มาขนาดนี้แล้ว หลงคิดจริงๆว่ะ คิดผิดมากอะ บอกเลยตอนนี้เสียดายเงินมาก น้ำตาจะไหล อ่ะ เนี่ย กดซื้อของนะคะ ก็ อ่ะ เอาเครื่องเล่นตัวตลกมาก่อนละกัน เนาะ เอาของอาชีพหนึ่งดาวมาก่อน ของชิ้นนี้ใช้เงินโก อ่ะ โอเค ได้มาแล้วหนึ่งอันค่ะ อ่ะ ต่อไปก็ต้องเป็นอาชีพดีไซเนอร์ของดิฉัน อ่ะ ได้มาอีกหนึ่งอัน นะ อู้ หนู หนู อ้าย หนูตกใจ หนูวิ่งผ่านค่ะ ตกใจ อู้ เนี่ย เป็นคนดีไม่อยากฆ่า อ่ะ นี่ค่ะ ของอยู่นี่นะคะ กด ออฟฟิศ นะคะ และคลิก เบสิก ไม่เอา กด พรีเมียม ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย กดวางไงอะ บอกฉันหน่อยสิ อ๋อ นี่ edit room สิ แหม่ เออ นี่ แล้วกดวาง โค โอ้โห เครื่องเบอร์เริ่มเทิมเลยทีเดียวเชียว อ่ะ อ่ะ ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน เนาะ เครื่องเย็บผ้าก็ อ่ะ เอาไว้ตรงนี้ โอ้โห แค่นี้ก็เต็มบ้านแล้วค่ะ เหลือโก สองร้อยยี่สิบโกนะคะ ก็ไม่รู้จะตั้งอะไรแล้ว ดิฉันใช้เฉพาะอาชีพที่ฉันจำเป็น เพราะว่าดิฉันซื้อไอ้ผ้าสักไอ้เครื่องผลิตผ้ามา เพราะว่าดิฉันเป็นดีไซเนอร์ส่วนตัว แล้วก็เป็น entertainer เดี๋ยวจะเปลี่ยนสองดาวก็ต้องมีเครื่องนี้เนาะ ลองคลิกซิ มีอะไรเนี่ย อ่ะ โอเค สร้างได้ การ์ดเปล่า สร้างเลยค่ะ ไม่มีข้อแม้ สำหรับการ์ดเปล่านะคะ ก็ สิบหก ชั่วโมงการ์ดเปล่าเสร็จ โอ้โห นานไปเป้า อ่ะ ป้าสักการะ เอคง อี เอ็ก ที อะไรเนี่ย เอาอันล่าสุดไปเลยค่ะ ไหมพรมแฟชั่นค่ะ เวลาเท่ากัน อ่ะ ช่างมัน โอเค ที่เหลือก็มาตกแต่งสำนักงานเนาะ ก็แน่นอนแหละค่ะ กด แต่ง ไม่ใช่แต่งห้อง นี่ กดอันนี้ สโตเรจ ซื้อของ โอเค อ้อ นี่มีเลือกพื้นด้วย ก็ ฉันจะไม่ขอ ฉันจะไม่ขอตกแต่งผนังและก็พื้นแล้วกันนะ เพราะราคามันนี่แบบ เหลือโกไว้ให้ฉันใช้หน่อยเถอะ หรือจะแต่งดี โอ้ ห้าพัน แต่ออฟฟิศพื้นมันต้องสีดำเนาะ พื้นทำงานก่อสร้างก็ไม่เหมาะกับดิฉัน พื้นทอง ก็ไม่เข้ากันอีกช่างมัน เอาเป็นว่าเดี๋ยว ตกแต่งเสร็จแล้วแฟะมาให้ดูดีกว่าเนาะโอเคเนาะ ทุกคนคะ กลับมาในหน้าเดิมดิฉันไม่มีอะไรตกแต่งเลย ถามว่าเพราะอะไร ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ อย่างที่ฉันบอกไปค่ะไม่ต้องสร้างบริษัทนะคะ มาอยู่กับคนอื่นดีกว่า เนี่ย อีเงินตรงเนี้ย ไอ้แสนสองเนี่ย คือแบบ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ตอนแรกมีหนึ่งหมื่นใช่ไหมเหลือเจ็ดพันห้าถามว่าเพราะอะไรนี่ไง ลองกดซื้อ ได้ต้นไม้มาต้นเดียวอะ วางไว้อย่างเงี้ย สวยไหม ฮะมันสวยไหม เอาเป็นว่าการที่จะตกแต่งที่นี่ได้เนี่ย ต้อง ใช้เงิน จาก นี่ค่ะ อีเงินรวมบริษัทนะฮะ เอาง่ายๆคือต้องทำงานกันแบบ จ้าละหวั่นเลยอะนะ ไม่ต้องรับใครเพิ่มแล้วล่ะ มีดิฉันคนเดียวนี่แหละดิฉันยังไม่ต้องการรับคนเพิ่มนะคะเอาเป็นว่า โกเหลืออ่าเอาสักอาชีพหนึ่งก็ได้ แม่งเอ้ย โมโหนะโมโหจริงนะเครียดมากเครียดมากผมร่วง แก่เร็ว อืม อีกอาชีพหนึ่งเอาอาชีพอะไรดี เครื่องปรุงอาหารพ่อครัวประกอบชิ้นส่วน เอ้ยเครื่องตัดชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์สถาปนิกเหรอหรือจะเอาเป็นเอ้ยนี่เอาต้นไม้มาปลูกที่บ้านดีกว่าเนาะดีไหม หรือเอาเป็นเครื่องตัดชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์อ่ะกดกดเช็คก่อนกดเช็คก่อน รู้สึกแค้นตัวเอง ไม่ศึกษาให้ดีซะก่อนนี่คือโทษนะคะ ของการไม่ศึกษาแต่ถือว่าดิฉันทำเพื่อทุกคนค่ะ เงินแค่นี้ มากค่ะแต่ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวมาดูว่าของแต่ละอาชีพมันสร้างอะไรได้มั่งเลื่อนลงมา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  โชะโชะรวดเร็วรวดเร็ว ทำไมถึงทำกับฉันได้ อันนี้สร้างนี่ได้เหรอเอาไหมเนี่ย สถาปนิกเหรอ หรือจะเป็นชาวนาดีอะ เลือกไม่ถูกเลย นักธุรกิจไม่เอาแน่นอนเครื่องปรุงยาอย่าหวังเลย ชาวนา กับเฟอร์นิเจอร์ชาวนาเฟอร์นิเจอร์ชาวนาเฟอร์นิเจอร์ ชาวนาแล้วกัน โอเคค่ะโอ้ยเหลือร้อยหนึ่งโกอย่างนี้ยังอุตส่าห์เหลือโกไว้ให้ฉัน สภาพไม่น่าเหลือให้ฉันนะคะ อ่ะ เครื่องชาวนา อืม มันอยู่นี่เลย บอกเลยว่า ขอใช้คำหยาบเลยค่ะ อี อีเครื่องหานี่ทำกูเจ็บช้ำน้ำใจมากค่ะ ทำงานอะไรดีครับทีนี้ นี่นะคะ กล้วยไม้ตานี สร้างแม่ง ต้องเป็นอาชีพเกษตรกรด้วย แล้วฉันไม่เป็นเกษตรกรตรงไหน ฉันเป็นไปแล้ว ได้ งั้นฉันต้องมาเปลี่ยนอาชีพก่อน เป็นเกษตรกรก่อน ไม่มีใครปกป้องบ้านฉันอีก โอเค เจริญ ไม่เป็นไร ฉันจะ สู้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาเวลาที่เหลือไปเดินดูเรื่องคนอื่นดีกว่าเนาะ เออ ว่าเขาเจริญขนาดไหนเนาะ แล้วเราตกต่ำขนาดไหนเนาะ ก็เปลี่ยนเป็นเกษตรกรก่อนละกัน โอ้โห สลับอาชีพค่ะ ย้ายสายอาชีพ เกษตรกร ไม่ต้องโพสต์ ไม่โมโห เนี่ยค่ะ คนที่ชื่อโคตรหล่อเนี่ย มี ไอ พี เจ็ดหมื่นกว่าเนี่ย เท่ากับเขาเติมมาตั้ง เจ็ดหมื่นกว่าเลยนะ โอ้โห ไม่น้อยนะเนี่ย คืออลังการอะ เกษตรกรและไปบริษัทเลยค่ะ เออ ทำไม โอเค สร้างได้แล้ว ทำไมเมื่อกี้ฉันสร้างไม่ได้ล่ะ เออ เอ้ย ทำไมเมื่อกี้ฉันสร้างได้ล่ะ เออ อะไรวะ แล้วก็เปลี่ยนกลับนะคะ ไปเป็น ดีไซเนอร์อีกรอบหนึ่งนะคะ คือแบบ อันเนี้ย คือคลิปเนี้ยเรียกว่าการรีวิวไม่ได้เลยอ่ะ มันเรียกว่าการแบบสร้างให้ดู ให้ดูว่าที่ฉันผิดพลาดไปเลยอ่ะ ประมาณนั้นไปเลยทีเดียวเชียวนะ เดี๋ยวมันจะโพสต์กดปิดไปก่อน แอบก็คลิกเขาไว้อีกแล้ว ไม่เป็นไร กด company ใหม่ นะ ก็เนี้ยค่ะ บริษัทแสนไม่สวยงามและขี้เหร่ของฉันนะคะ ก็ตอนนี้ทำงานคนเดียวไปก่อนนะ ลองดูคร่าวๆไปก่อน และจะอัปเดตเรื่องบริษัทเรื่อยๆแล้วกัน นี่ถือว่าเป็นการ เออ สงสัยคลิปบริษัทต้องมีหลายรอบแล้วล่ะ ชื่อคลิปนี้ชื่ออะไรดีวะ เอาเป็นชื่อว่า อืม ลองสร้างบริษัท อ่า ทดลองสร้างบริษัท น้ำตาไหลเลยค่ะ หลายคนจะงงน้ำตาไหลเพราะอะไร ไหลเพราะเปลืองเงินค่ะ นี่นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่แบบ เนี่ยค่ะ อยากสร้างอาชีพสองดวงสองดาวนี่นะคะ ก็ ไอ้พวกของอาชีพสองดาวนะคะ ถ้าใครอยากสร้างแน่นอนต้องมีบริษัทอยู่ก่อนนะคะ ก็ต้อง นี่ค่ะ ให้เจ้าของบริษัทซื้อสินค้าพวกนี้ก่อนนะคะ คุณถึงจะสร้างได้นะคะ ไม่ต้องมามองดิฉันนะคะ ดิฉันตกต่ำอยู่ค่ะตอนนี้ชีวิตนี้ แหม สุนัขเฝ้าบ้านใช้กันขโมยของทุกชนิดในบ้านหนึ่งตัวป้องกันได้หนึ่งชั้น มีอะไรป้องกันได้อีกไหมนอกจากอีหมาตัวเนี้ย คือมันร้อยสี่สิบเก้าโกไง และนี่คือแค่ร้อยหนึ่งไง มีแค่ร้อยหนึ่งไง ขาดอีกสามสิบแปดไง ไม่ต้องป้องกันแม่ง เอาเป็นว่าใครดูคลิปนี้นะรู้จักบริษัทดิฉันนะคะ ขอร้องนะคะ กราบเท้าและกราบรูตูดรูดาก ขอพูดคำหยาบเลยค่ะ อย่ามาขโมยของกันนะคะ เห็นใจกันหน่อยนะคะ บริษัทดิฉัน คือตอนนี้มีคนเดียวแล้วไม่รู้ว่ายังจะรับเพิ่มอีกไหมนะคะ เอาเป็นว่า โอ้ อะไรวะ อ่ะ ลองกดรับพนักงานเพิ่มดูก็ได้ ต้องการประกาศรับสมัครพนักงานเพิ่มไหม ตรงนี้ต้องเปลี่ยนค่ะ รับเฉพาะคนผ่านเกณฑ์ในแฟนเพจไม่ได้นะคะ ต้องเปลี่ยนเป็น รับดีไซเนอร์ ศิลปิน พิมพ์ดีวะ อ้าว ศิลปิน เกษตรกร จำกัดเลเวลดีไหมอะ จำกัดหน่อยแล้วกันเนาะ เลเวล แปดสิบบวกถุยค่ะ ปัญญาอ่อนไม่ใช่ เลเวล เนี่ย ส่วนมากเฉลี่ยก็น่าจะเกิน ยี่สิบ กันหมดแล้วล่ะเนาะ ยี่สิบ มันดูแบบ เราห้าสิบ เก็บครึ่งหนึ่งของเราก็ เอา ยี่สิบห้า บวก อ่ะ รับ ยี่สิบห้า บวกนะคะ ก็ส่งมาละกัน ดิฉันจะพิจารณานะคะ ถ้าใครติดต่อดิฉันมาทางแฟนเพจนะคะ ส่งข้อมูลทางแฟนเพจ ดิฉันจะทำการพิจารณาแบบพิเศษนะคะ อ่ะ เปลี่ยนข้อความ โอเค เปลี่ยนยังไง ลองกดปิดแล้วเปิดใหม่สิ โอเค เปิดแล้ว ประกาศรับสมัครพนักงาน ต้องการประกาศรับสมัครพนักงาน yes ค่ะ โอเค ประกาศไปแล้ว ป้องกันไม่ได้ ช่างแม่ง อ่ะ มาดูที่นี่ ไป เยี่ยมบริษัทอื่นกัน ไปดูว่าเขาเจริญกันขนาดไหนนะคะ โอ้โห เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย ไอ้บริษัทที่ทำเงินได้อย่างเงี้ย ถือว่าโคตรเก่งเลยอันเนี้ย ยอมรับเลยอะ เก่งมากอะ โอ้โห รายได้หนึ่งล้านกว่า หนึ่งล้านเก้าอะ คิดดูดิ เก่งเวอร์อะ คลิกไปบริษัท เห็นไหมฮะ อ่ะ เอาเกมสแควร์สิ เห็นไหมฮะ นี่ก็ไม่มีเหมือนกัน แต่มีหลายชั้นมาก โอ้โห มีสิบห้าชั้น แต่ทั้งหมดสิบห้าชั้นไม่มีอะไรเลย สิบห้าชั้น เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าต้องซื้อทั้งหมดสิบสี่ชั้น ไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่แหละ อ่ะ คูณร้อยห้าสิบไปสิ ห้าสิบ ยี่สิบ เจ็ด สี่ หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เติมเงินเยอะเหมือนกัน แปดพันกว่าเลยเหรอ เครื่องคิดเลขอยู่ไหน ฉันไม่ชัวร์เท่าไหร่ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แหละ โอ้โห ตายแล้ว กลับไงอ่ะ อ่ะ ไปใหม่เลยคราวนี้ วิธีการคลิกไปง่ายๆ สอนดิฉันหน่อยนะคะ ดิฉันไม่รู้ค่ะ กดคลิกกลับไปกลับมา อ่ะ มาดูบริษัทอื่น ไฮพาณิชย์ ไม่เอา นี่ดูไบโอฮัสซัดดีกว่า ชื่อน่ากลัวดี ไม่ได้รับอนุญาต โอ้โห มีสิ่งของป้องกันเด้งกลับมาบ้านเลยค่ะ เป็นไงคะ เก๋ไหมคะ ไปใหม่ค่ะ ไม่ย่อท้อค่ะ ไปที่อื่นค่ะ บี ที บี คืออะไร นี่ก็ไม่มีค่ะ สร้างปล่อยทิ้งไว้ ประหนึ่งว่าคิดผิดเหมือนดิฉันนะคะ ดิฉันยังดี คำนวณไว้เลยเติมไปห้าร้อยก่อน โอ้โห มีเจ็ดร้อยเหรียญ โอ้โห ตายแล้ว เครียดตัวเองจังเลยอ่ะ เอาใหม่ ไปใหม่ อย่าไปยอมแพ้ค่ะ บริษัทไหนดี โอ้โน อ่ะ อันนี้ก็ได้อ่ะ โอ้โห นี่ก็คิดผิดเหมือนดิฉันค่ะ เอาใหม่ อันไหนดีเอ่ย คือมีบริษัทเยอะมากอะ แต่บริษัทที่แบบไอ้นี่จริงๆมันมีไม่เท่าไหร่ไง นี่ไงบริษัทดิฉันร้อยเก้าเลยนะ ร้อยเก้าทีเดียวเชียว อ่ะ ดูบริษัทก่อนหน้าดิฉัน อ่ะ ไปดูกัน อ่ะ มีสองชั้นด้วย เก๋ไหมล่ะ แต่สองชั้นนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ โอเคค่ะ ดิฉันเข้าใจค่ะ พวกเราเป็นพวกเงินไม่ถึงกันนะคะ เรายังไม่อยู่ในวัยที่สามารถทำงานได้เงินอย่างล้นหลาม แล้วก็มาเติมเกมอะไรได้มากมายนะคะ อ่ะ ก็ดูสมัครงานสิคะ อ่า นี่ของฉันค่ะ รับดีไซเนอร์ ศิลปินเกษตรกร อายุยี่สิบห้า อัพ อายุยี่สิบห้า อัพ เปลี่ยนอาชีพ ขยัน ประสบการณ์ รับวิศวกร อ๋อ นี่รับแต่วิศวกร เนาะ ก็รับสมัครพนักงาน รับสมัครคนมีอาชีพแล้ว ขอขยัน ขอขยันคืออะไรไม่รู้แต่ดิฉันไม่ต้องการคนขยันนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่มดนะคะ ไม่ใช่มดขยันมาเรียนรู้ เอาเป็นว่า ก็คนที่ดูคลิปดิฉันนะคะ ดิฉันบอกคุณไว้เลยนะคะว่า อย่าสร้างเลยว่ะ นะ บริษัทอะ เก็บเงินไว้เถอะ เนาะ ไปอาศัยอยู่อะ ดีแล้วล่ะ ปล่อยให้คนอย่างพวกดิฉันเนี่ยสร้างไปดีกว่า ถือว่าเป็นการทดลอง คนน้ำตาไหล <laughs> ได้สามเครื่อง ไม่ยอมหรอก ได้สามเครื่อง ดิฉันขอสัญญาเลยว่าในอนาคต บริษัทดิฉันต้องขยายใหญ่มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น ใครใจดีนะคะ นี่ค่ะ ซี ยู ไอ ดี ค่ะ ห้าหกหกศูนย์แปดเจ็ด นะคะ บอกไปงั้นแหละค่ะ ใครเติมให้ก็ดี ไม่ต้องเติมก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องเติมหรอก เอาเงินไปเติมตัวคุณผู้ชมเถอะเนาะ นี่ ไอ ดี ดิฉัน ดิฉันเติมเองได้ บริษัทดิฉัน ดิฉันจะต้องอยู่ด้วยได้ด้วยลำแข้งตัวเอง อย่าลืมนะคะ ใครจะมาบริมาสมัครงานนะคะ มาเลยค่ะ พอค่ะ รีวิวการบริษัท เดี๋ยวนะเรียกว่าอะไรวะ รีวิวบริษัทจบแค่นี้พอเลิกกัน ไว้บริษัทคลิปหน้า เริ่มใส่อารมณ์มาฝากเพจกันดีกว่า กดนี่ค่ะ ข้างบน City U by E M N E S M Madness นะคะ นี่ค่ะ กดคลิกเข้าไปค่ะ อันนี้ปิดไปเลยค่ะ แต้มแต้ม มีคนกดไลค์ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คนแล้ว ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ก็คลิปที่ ยี่สิบสอง ก็ลงไปเมื่อ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้วเนาะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงเมื่อไหร่นะ ก็อย่าลืมว่าใครจะดูคลิปก็นี่ค่ะ ใต้รูปภาพกดตรงนี้นะคะ จะมีคลิปทั้งหมดที่ดิฉันเคยลงมานะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ในเรื่องคำถามถ้าจะโพสถามโพสถามในคลิปเลยก็ได้ แต่ว่ามาโพสถามในแฟนเพจดีกว่า จะได้ไม่ต้องดูหลายๆที่มันงงนะ อ่า นี่ค่ะ ใครมีคำถามก็โพสถามตรงนี้ แล้วมันก็จะมาขึ้นข้างๆตรงนี้ โพสถามใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ ชื่นชมดิฉันให้กำลังใจดิฉัน ดิฉันจะขอบคุณเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ค่ะคือคำถามต่างๆนานาที่น้องเขาถามฉันมานะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาถามนะคะ บางคำถามที่ฉันตอบไปได้ก็จะโยนไปให้คนอื่นนะคะ มีน้องคนหนึ่งนี่นี่เขาทำมาให้ ขอบคุณมากเลยน้องภาพพิมพ์ลูกอินนะคะ ให้พี่เอ็มจ้าเหมือนหรือเปล่า น่าเสียดายไม่มีดวงไฟวิญญาณ เนี่ยน้องเขาเก็บรายละเอียดดีมากเลยอะตัวฉันตัวตัวตัวแบบตัวดิฉันใส่เสื้ออย่างเงี้ย เออก็ใช่ ใส่สร้อยอย่างเงี้ยก็ถูก หูอย่างนี้ก็ใช่อ่ะ ผมสีนี้ก็ถูก แต่หนูผิดตรงลูกตาหน่อยนะลูก ลูกตาตัวพี่สีดำมั้งนะ อันนี้ตาสีเทา ตัวพี่สีดำใช่ไหม ตาสีดำดูสิ อ่ะ คลิกดูสิวะ โอเค นี่ตาตัวพี่สีดำนะลูก แล้วก็มีไฝและตัวหน้าพี่ก็ไม่ได้เหลี่ยมลูก ตัวหน้าพี่หน้ากลมนะ แต่ก็โอเคขอบคุณมาก แต่โอกาสหน้าคงคงคงเปลี่ยนตัวแล้วล่ะ เออ คงเสื้อนี้คงไม่ใส่แล้วล่ะ เดี๋ยวจะไปใส่ชุดอื่นแล้วเนาะ ก็เอางี้ละกัน มีหลายๆคนถาม พี่คะ เฟซบุ๊ก พี่ เฟซบุ๊ก อะไรคะ โพสต์ไปเลยปะ อยากได้นัก อยากได้เฟซกันนัก ไม่ต้อง ไม่ต้องโพสต์ถาม ไม่ต้องแอดมาถาม ธรรมดาว่าจะไม่แจกแล้ว แต่ถ้าอยากได้ เอาไปเลย นะ นี่เลย โพสต์ไปเลย เห็นหลายคนขอเฟซบุ๊ก แจกไปเลยจ้า เอาไปเลย นี่เฟซดิฉันนะคะ ดับเบิลเอ็ม นะคะ ยูคาลิปตัส อ่ะใส่วงเล็บไปด้วยนะคะ อ๋อแต่ไม่ต้องมีเครื่องหมายนี้นะคะเอามาแค่เอามาแค่ชื่อก็พอนะคะ ก๊อปโพสเจอเลยค่ะ อย่ามาไม่ต้องมากดสร้างเฟซเลียนแบบที่ฉันไม่ใช่คนดังอะไรขนาดนั้นนะคะหลายๆคนบอกพี่กลายเป็นคนดังในในซิตี้ยูไปแล้วพี่ไม่ใช่คนดังค่ะลูกพี่ก็เป็นมนุษย์เดินดินเป็นกระเทยคนหนึ่งเนี่ยแหละลูกแล้วก็นะเล่นเกม ทั่วๆไป แบบ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเสียใจเรื่องบริษัทอยู่อ่ะตายละ อ่ะแจกไปเลยอันนี้ กดติดตามนะคะอ่ากดติดตามนะจ๊ะไม่ต้องกดแอดนะคะกดติดตามพอนะคะดิฉันรับแอดเฉพาะคนที่ดิฉันรู้จักนะคะ บลอ คลิปที่ยี่สิบสาม กำลังอัด บริษัทจุ๊บจุ๊บ เนี่ยบริษัทจุ๊บจุ๊บอ่ะกดโพสต์ นะกดไลค์เองโอเคเออเองอะไรเอง ช่วงนี้ดิฉันไม่ค่อยจะได้มาตอบคำถามในเพจ City U นี้เท่าไหร่นะคะง่วนอยู่กับในเพจตัวเองนะคะ ว่างๆก็จะมาแว็บมาตอบให้โอเคละกันนะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วละมีแค่นี้แหละเนาะขอบคุณมากค่ะยังคงเสียใจกับ บริษัทอยู่นะคะโอเคไม่เป็นไรค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ